ผลของทานกับผู้รับ อานนท์ บุคคลให้ทานในสัตว์เดรัจฉานพึงหวังผลทักขิณาได้ร้อยเท่า ให้ทานในปุถุชนผู้ทุศีลพึงหวังผลทักขิณาได้พันเท่า ให้ทานในปุถุชนผู้มีศีล พึงหวังผลทักขิณาได้แสนเท่า ให้ทานในบุคคลภายนอกผู้ปราศจากความกำหนัดในกามพึงหวังผลทักขิณาได้แสนโกฏเท่า ให้ทานในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำโสดาปัตติผลให้แจ้ง พึงหวังผลทักขิณานับไม่ได้ประมาณไม่ได้ ไม่ต้องกล่าวถึงการให้ทานในพระโสดาบัน ในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำสกทาคามิผลให้แจ้ง ในพระสกทาคามี ในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำอนาคามิผลให้แจ้ง ในพระอนาคามี ในท่านผู้ปฏิบัติเพื่อทำอรหัตผลให้แจ้ง ในสาวกของตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ ในพระปัจเจกพุทธะ และในตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อานนท์ก็ทักขิณาที่ให้แล้วในสงฆ์มีเจ็ดอย่างคือ ให้ทานในสงฆ์สองฝ่ายมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่หนึ่ง ให้ทานในสงฆ์สองฝ่ายในเมื่อตถาคตปรินิพพานแล้ว นี้เป็นทักขิณาแล้วในสงฆ์ประการที่สอง ให้ทานในภิกขุสงฆ์ นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่สาม ให้ทานในภิกขุณีสงฆ์ นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่สี่ แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุและภิกขุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทาน นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่ห้า แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทาน นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่หก แจ้งต่อสงฆ์ว่าขอได้โปรดจัดภิกขุณีจำนวนเท่านี้ขึ้นเป็นสงฆ์แก่ข้าพเจ้าแล้วให้ทาน นี้เป็นทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์ประการที่เจ็ด อานนท์ก็ในอนาคตกาลจักมีแต่เหล่าภิกขุโคตรภูมีผ้ากาสาวะพันคอเป็นคนทุศีลมีบาปธรรม คนทั้งหลายจักถวายทานเฉพาะสงฆ์ได้ในเหล่าภิกขุทุศีลนั้น อานนท์ทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์แม้ในเวลานั้นเราก็กล่าวว่ามีผลนับไม่ได้ประมาณไม่ได้ แต่ว่าเราไม่กล่าวปาติปุคลิกทานคือการถวายเจาะจงบุคคล ว่ามีผลมากกว่าทักขิณาที่ถึงแล้วในสงฆ์โดยปริยายไรๆเลย อานนท์ก็ความบริสุทธิ์แห่งทักขิณานี้มีสี่อย่าง สี่อย่างคือ อานนท์ทักขิณาบางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายทายกคือผู้ให้ ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกคือผู้รับ บางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก บางอย่างฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกก็ไม่บริสุทธิ์ บางอย่างบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหก อานนท์ก็ทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกเป็นอย่างไร อานนท์ในข้อนี้ทายกมีศีลมีธรรมงาม ปฏิคาหกเป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรม อย่างนี้แลทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหก อานนท์ก็ทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกเป็นอย่างไร อานนท์ในข้อนี้ทายกเป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรม ปฏิคาหกเป็นผู้มีศีลมีธรรมงาม อย่างนี้แลทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก อานนท์ก็ทักขิณาชื่อว่าฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกก็ไม่บริสุทธิ์เป็นอย่างไร อานนท์ในข้อนี้ทายกก็เป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรม ปฏิคาหกก็เป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรม อย่างนี้แลทักขิณาชื่อว่าฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกก็ไม่บริสุทธิ์ อานนท์ก็ทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหกเป็นอย่างไร อานนท์ในข้อนี้ทายกก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมงาม ปฏิคาหกก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมงาม อย่างนี้แลทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหก อานนท์นี้แลความบริสุทธิ์แห่งทักขิณาสี่อย่าง ผู้ใดมีศีลได้ของมาโดยธรรมมีจิตเลื่อมใสดีเชื่อกรรมและผลแห่งกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในคนทุศีล ทักขิณาของผู้นั้นชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายก ผู้ใดทุศีลได้ของมาโดยไม่เป็นธรรมมีจิตไม่เลื่อมใส ไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในคนมีศีล ทักขิณาของผู้นั้นชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหก ผู้ใดทุศีลได้ของมาโดยไม่เป็นธรรมมีจิตไม่เลื่อมใส ไม่เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในคนทุศีล เราไม่กล่าวทานของผู้นั้นว่ามีผลไพบูลย์ ผู้ใดมีศีลได้ของมาโดยธรรมมีจิตเลื่อมใสดี เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในคนมีศีล เรากล่าวทานของผู้นั้นแลว่ามีผลไพบูลย์ ผู้ใดปราศจากราคะแล้วได้ของมาโดยธรรมมีจิตเลื่อมใสดี เชื่อกรรมและผลของกรรมอย่างยิ่ง ให้ทานในผู้ปราศจากราคะ ทานของผู้นั้นนั่นแลเลิศกว่าอามิสทานทั้งหลาย